แต่ว่าแบบเมรอน
เมลอน เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เพราะว่ามันเป็นสงกรานต์นะครับแบบว่าอภิมหาสงกรานต์ที่ King Power อากาศมันเลยร้อน
อันนี้เริ่มเลยเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มแล้วไม่ต้องรออะไร
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วเข้าเลย
อ่า
ครับ
อ่ะมีโอกาสได้ขึ้นรถด้วยวันนั้นเมื่อกี้เป็นไงบ้างบรรยากาศ
ครับผม ก็ค่อนข้างร้อนครับผม แต่ว่าได้กำลังใจจากแฟนๆ ก็เลยแบบว่าดับร้อนไปนิดนึง
เห็นภายในงานนอกจากแบบมีโชว์เขาเห็นมีของกินเต็มไปหมดเลยเนาะ
ครับผม ใช่ครับผม เขาบอกว่ามีร้านดังมากว่า ห้าสิบ ร้านเลยครับผม สี่ภาคทั่วไทยเลยครับ
บรรยากาศตอนนี้โดยรวมเป็นไงบ้างคะพอเราได้มาเจอกับตัวเองแล้ว
ก็จริงๆห่างหายจากแบบว่าออกอีเวนต์ไปสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ว่าก็ทำงานทุกวันแล้วก็กลับมาเจอแฟนๆเนี่ยน่ารักมากๆก็ให้การ support อย่างดีครับ
อยากให้พี่พีเชิญชวนแฟนๆมาเที่ยวหน่อยครับ
ได้ครับงั้นก็ฝากด้วยนะครับสำหรับอภิมหาสงกรานต์นะครับผมรางน้ำของ King Power นะครับ วันนี้ถึงวันที่ สิบหก เลยนะครับผมจะมีพาเหรดทุกวันด้วย แล้วก็อย่าลืมมาเล่นน้ำกันที่นี่ครับที่ King Power ครับ
อ่ะเล็บสงกรานต์เราคือชุดนี้
สงกรานต์เราชุดนี้
เออ
มันเป็นน้ำไง น้ำ น้ำสื่อถึงน้ำใจ น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้
ถ้าไม่ได้
จะเป็นลม <laughs> ร้อน
อย่างสงกรานต์นี้เราไปเที่ยวไหนหรือว่าทำงานทุกวันเลย
เจอสงกรานต์ใช่ไหมครับ ไม่ได้รับงานเลยครับผมก็กะว่าแบบว่า เออจะไปกราบแบบว่าพ่อแม่แฟน
มีแฟนตอนไหน
ซึ่ง
ซึ่งไม่มีแฟนไง ก็เลยเสียดาย เลยต้องนอนอยู่บ้าน
อ๋อรดน้ำดำหัว
คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ใช้เวลากับครอบครัวครับ
จริงแล้ว
อันนี้คือตั้งใจไม่รับงานเพราะว่าอยากพักผ่อนด้วยหรือเปล่า
ด้วยครับผม ก็จริง ๆ แบบช่วงนี้ก็มีโปรเจกต์ทำอยู่ด้วย แล้วก็ค่อนข้างแบบว่าใช้พลังงานเยอะแยะมากมายครับผม ก็เลยแบบว่าสงกรานต์นี้ก็ขอพักแล้วกันครับ
จริงๆแล้วพี่พีมี feel แบบว่าขึ้นรถกระบะสาดน้ำอะไรอย่างงี้เคยบ้างไหมปะแป้งอะไรเงี้ยเออ
เคยเคยครับ ตอนเด็กๆก็เคยไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม ไปกับญาติๆ ไปกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็รู้สึกว่าแบบเออ ก็คิดถึงบรรยากาศนั้นเหมือนกัน แต่ว่าไม่ไหวขอพักก่อน
ปกติอินอินกับสงกรานต์แค่ไหนตอนแบบเมื่อเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ชอบนะครับ ชอบ ก็ถือว่าเป็นแบบเทศกาลที่แบบเรารู้สึกว่าแบบได้ ได้อยู่กับครอบครัวด้วย ได้อยู่กับเพื่อนๆด้วย พี่ว่ามันแบบเป็นเทศกาลที่ครบมากๆ แล้วก็มันคือวันปีใหม่ไทยด้วยครับผม แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออทุกๆครั้งที่แบบจะถึงสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าแบบมันก็ร้อนไง พอจะถึงสงกรานต์ปุ๊บเสื้อผ้ามันสั้นลงตลอดเลยอะ
มันสั้นเองเหรอหรือว่าเราตั้งใจสั้นหรือเปล่า
สไตลิสต์จัดมาให้หนูไม่ได้อยากใส่
โอ้ไม่อยากใส่เลย
เสื้อผ้ามันหดไง มันโดนความร้อน
โอ้แย่แล้ว
แต่หลายหลายคนเอาเล็บของพีพีไปเป็นแบบเป็นเล็บในการแต่งตัวสงกรานต์นะ
ครับ ก็ดีใจครับ ดีใจครับผม แต่อันเนี้ยที่จริงมันยาวเท่านี้ แต่ว่ามันหดไง
เออ
อากาศมันร้อนครับผม
อ่ะล่าสุดบิวกิ้นเขาเป็นพระเอกสองร้อยล้านแล้วนะ
สองร้อยล้านแล้ว เรียกชื่อไม่หันแล้ว
ได้ลองเรียกได้ลองเรียกเรียก
เรียกแล้วบอกเรียกบิลกิน บิลกิน บิลกินบอกว่าใครอ่ะ
โอ้ จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้เลย
งงมาก
อยู่ดีแบบเรียกชื่อก็ไม่หันอะไรเงี้ย
เราต้องเรียกว่าอะไร
เราต้องเรียกว่าอะไร
ต้องเรียกว่าแบบเออพระเอกร้อยล้าน
ไม่เกิน
พออะอย่างนี้เลย
มีโอกาสได้ไปดูหรือยัง
ได้ไปดูแล้วครับ ก็ดูรอบ premiere พร้อมกับบิวกินด้วยครับผม แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออจริง ๆ พอเราดูจบก็น้ำตาแตกเหมือนทุกคนเลยครับผม
แล้วบุ๊กกิ้นเป็นไงบ้างเล่นดีไหมคะ
ก็ดีนะ
ให้คะแนนหน่อยให้คะแนนหน่อยเร็ว
ก็สิบเต็มสิบแล้วกันครับผมเราเห็นเขาตั้งใจมาแบบกับโปรเจกต์นี้มากครับผม แล้วก็พอตอนนั้นแบบเราได้มีโอกาสแบบทำงานกับเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราเจอเขาแบบที่แบบต้องลดน้ำหนักด้วย ก็ต้องถ่ายละครเอ้ยถ่ายหนังไปด้วยทำไปถ่ายโฆษณาถ่ายอีเวนต์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้ว่าแบบเออเขาตั้งใจมากแล้วก็เออพี่ก็รู้สึกว่าเนี่ยความตั้งใจของเขามันก็ออกมาแล้ว แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขามากๆครับผม
เขาให้สัมภาษณ์ว่าเราก็ให้กำลังใจเขาตลอดเลยเหมือนกัน
ก็พยายามให้กำลังใจเขาครับเขาอยากได้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่เคยให้หนูไง
เอออย่างวันนี้เขาก็ฉลองแล้ว
สองร้อยล้านแล้วใช่ไหมครับ
เออ
ห้าร้อยล้าน เท่านั้น
ปิดลงปิดลงสักรอบหนึ่งนะ
เดี๋ยวพี่จะปิดห้างทั้งหมด
อันนี้คือพูดจริง
ฮะไม่จริง
ไม่จริง
แต่ถ้า King Power จะให้พี่ปิดพี่ก็จะปิด
เออ
อ่า
แต่เราได้เห็นภาพใช่ไหมที่ครอบครัวเขาไป
ปิดทำไม เกี่ยวกับไม่มีโรงหนังลูก
ไปเหมาโรงปิดอะไรเงี้ย
เห็นแล้วครับผมก็เขาเคยชวนไปนั่งบันไดตรงนั้นเหมือนกัน
เออ
เราบอกว่าไม่ไหว
เออ
คนเยอะมากครับผม พี่พูดชงจังเลยอ่ะ ก็นึกว่าอยู่อยู่แล้ว
ในทะเบียนบ้านมีชื่อเราหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ในทะเบียนบ้านเขามีชื่อเราหรือเปล่า
เหลือแค่นามสกุล
ก็เปลี่ยนเลยเหรอ
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย ไม่เป็นความจริง
ไอ้อีไม่สงกรานต์ไม่ชวนเขามาลดน้ำดำหัวล่ะ
ดำผัวดูเหรอ
พ่อแม่เราอ่ะ
พ่อแม่เราสิ
เออ
แล้วก็ที่จริงก็เดี๋ยวเขาก็ไปเจอครับ
อุ้ย
เขาก็มาเยี่ยมคุณแม่บ่อยๆ เพราะว่าหลังจากคุณแม่หายป่วยอะไรเงี้ยเขาก็แวะมาที่บ้านบ้าง แวะมาเยี่ยมบ้าง โทรมาคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ล่าสุดเจฟดูสัมภาษณ์หรือยัง
เจฟ
ได้ดูยัง
ดูแล้วดูแล้วน้องอาบิเกล
เป็นยังไงบ้าง ใช่
บอกพีพีไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นี้ เพราะเรามาคนละ gen กันพี่เจฟ
เขาบอกว่าอย่ามาสัมภาษณ์พีพีนะไม่เขาไม่อยากตอบความยาวสาวความยืดแล้ว
พี่ก็ไม่ขอต่อความยาวสาวความยืดเหมือนกัน
เออ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
แล้วสรุปเราอยู่ในแถวไหม
เราเราไม่อยู่ เราไม่อยู่
พอฟังแล้วเรารู้สึกยังไงเราอยากจะไปแข่งกับเขาต่อไหม
เออ
เราไม่แข่งหรอกค่ะ ความรักมันเป็นเรื่องแบบ
บังคับไม่ได้หรอ
ใช่ที่มันบังคับไม่ได้ รักมันจะเกิดก็ต้องเกิด
จะเอา เอ็ม วี ไปให้เกลดูอีกรอบไหม
กะคิดอยู่
แต่เขาบอกว่าให้เราไปกินน้ำพักผ่อนเยอะๆพี่เจ
ใครครับ
กินน้ำพักผ่อนอย่างเดียว
กินน้ำพักผ่อนเยอะแปลว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าให้พี่แบบว่าสบายๆต่อแถว
พักผ่อนเออ
อ๋อ ไปกินน้ำพักผ่อนเยอะ
แล้วค่อยมากินมา
ๆให้พี่เจฟอยู่ดูอยู่ ช็อตด้วย
ไม่แล้วเราเห็นคลิปไหมที่แบบเกลลองเรียกหาเจฟอะไรเงี้ย
เห็นครับเห็นครับ
เออ
ก็ติดตามมาบีเกลอยู่เป็นแฟนคลับเหมือนกันนะครับผมดูคลิปหลายๆคลิปอะไรอย่างเงี้ยน้องน้องน่ารักมาก แล้วก็น้องจะแบบกระดกกระดกกระดก อาบิเกลเดี๋ยวจะไปเต้นเป็นเพื่อน
อ่ะพี่พี่อยากฝากอะไรไปถึงเจมบ้าง
ก็ ไม่แข่งละกันเรื่องความรักเรื่องนี้แบบพี่บอกเลยว่า เดี๋ยวก็ได้แบบเดี๋ยวจะได้เห็นดีกันเออ
เชียบ
ก็มี
จะร้องไห้เลยเหรอ
ไม่น้อยใจครับไม่น้อยใจก็ถ้าถ้ามีโอกาสแบบว่าเดี๋ยวเจอเกลก็แบบเดี๋ยวจะไปเล่นด้วยเยอะๆตุ๊กตาจำนวนมาก
แต่เราไปรับไปเลยไหมอ่ะ
ครับผม
ตุ๊กแก
น้องไม่เพลงตุ๊กแกแล้วเหรอ น้องปล่อยซิงเกิลเหรอฮะอ๋อเขาชอบเขาชอบฟังเพลงตุ๊กแก ได้เลยเดี๋ยวจะไปฟังเพลงตุ๊กแกแล้วเต้นด้วย
โอเค
ได้ครับ
อ่ะลาไปด้วยท่าไปเกลค่ะ